วันนี้น้องกำไล จะพามาเบิ่งนะคุณแม่ของน้องกำไลนี่แหละไม่ต้องไปเบิ่งใครนะเบิ่งแม่ก็พอแล้ว <laughs> เบิ่งแม่ทำอะไรเดี๋ยวกำลังดูว่าคุณแม่
ซ่อมที่สอยมะละกอค่ะ
กำลัง คุณแม่บอกว่ากำลังซ่อมที่สอยมะละกอนะคะอันแสนเย็นอยู่ตอนนี้ <laughs> แต่ว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะตอนนี้
ไม่ให้มะละกอหล่นที่ดิน
อยู่ ค่ะไม่เป็นการสอยแบบบ้านๆของเรานะคะด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านแม่ใครทำที่สอยมะละกอให้แม่
ทำเองสิคะ
<laughs> นี่ <laughs> คุณแม่บอกทำเองสิคะ
ไหนคะพอใจสอง
อุ้ย มีปัญหามากเลยกับเรื่องมดนะคะโดนมดกัดอีกแล้ว เนี่ยค่ะ เนื่องจาก มีคนมาอุดหนุนมะละกอถึงสวนนะคะ ก็เป็น FC แฟนคลับน้องกำไลเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะขอดูหน้าหน่อยคนจะเก็บมะละกอเนี่ย <laughs> นี่แหละค่ะเจ๊แมวนะคะเป็นผู้ที่ติดตาม YouTube ของน้องกำไลเป็นคนที่100ค่ะ <laughs> เนี่ยเราซื้อขายกันเองแบบนี้นะคะ เนี่ย
สนุกสนานไปอีกแบบนึง
โอ้ยความสุข ของคนบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วเนี่ยดูต้นมะละกอน้อยของแม่ <laughs> เนี่ย ชีวิตแบบนี้แสนจะมีความสุขนะคะเรียบง่ายนะคะเรียบง่ายอ่ะสอยเข้าไปค่ะ <laughs> บึดจำบึดเอ้ย เห็นไหมมันก็ไม่หล่นพื้นน่ะใช่ไหมล่ะอย่างน้อยๆอันนี้ภูมิปัญญาของคุณแม่นะคะทำเองนะคะที่สอยมะละกอค่ะโอ้ส่วนต้นนี้นี่เตี้ยระดับเด็ดนะ <laughs> ลูกเล็กลูกน้อยกระจอยลอยกระจีรีนี่ขายได้หมดนะคะ อ่ะขนไปค่ะขนไปนะคะ นี่พอแล้วเหรอคะ
พอแล้วจ้ะ
อ๋อช่างดูจะเอาเท่าไหร่คะ
เอาไว้อย่างนั้นมาทำไมจะได้กิน
<laughs> แล้วขอบอกเถอะค่ะซุ้มนี่อยู่โคนต้นมะเฟืองเรืองโรจน์นะคะดูลูกมะเฟืองหล่นนะ
เฟืองหวานนะจ๊ะ
มะเฟืองหวานนะจ๊ะ
ก็เหมือนต้นจะถ่ายไม่เห็น
แล้วแม่มีขายเหรอ
ไม่ได้มีขายมันเน่า
เออนั่นสิปีนี้นะ
มันมีตำหนิ
<laughs> พอพูดปุ๊บหล่นปั๊บเลยนะคะ หล่นดังแป๊ก
อันไหนมันงอมแล้วมันตกก็หล่นไง
ค่ะ
เออใช่
ใช่แต่ก่อนที่เขานิยมทำน้ำหมักชีวภาพอ่ะใช่ไหมแม่
เนี่ยเอาไปหมัก
เนาะแต่ก่อนน้ำหมักชีวภาพอะขายดีมากนะคะตอนนี้เลิกฮิตกันแล้ว <laughs> อันนี้จะให้ดูเนี่ยลูกมะเฟืองเนี่ยเห็นไหม
ใช่
แม่ว่ามะเฟืองเลยนะมะเฟืองหวานเนาะ
เฟืองหวาน
อ๋อน่ะเห็นไหมลูกเหลืองๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวก็จะหล่นแล้ว
หน้ามันเน่าอะค่ะ <laughs> เนี่ยตอนแรกมองนึกว่าใบเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ย
มันจะหล่นเลย
ลูกมะเฟืองนะคะ
เดี๋ยวหาตาช่างก่อนนะ
ผลไม้บ้านๆ
ตาช่างไปไหนอีกอะ อ๋อ
<laughs> สอยเดี๋ยวนั้นช่างเดี๋ยวนั้นนะคะ เนี่ยรายได้เล็กๆน้อยๆของคุณยายแดงนะคะขายมะละกอมั่งขายกล้วยมั่งตอนนี้นี่เก็บเงินจะซื้อตึกได้แล้วนะ <laughs> อ่ะจะมีใครรู้ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการขึ้นตาชั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ยายแดงจะได้เงินกี่บาทในวันนี้ค่ะ
เอาลูกเล็กลงดิ
คุณแม่คะรู้สึกราวผ้าของเรานี่มันสภาพดูไม่ได้ <laughs> มันเริ่มพังแล้วนะคะ
มันนานแล้วเนาะ มันหลุดไงไอ้ที่กาวมันทาไว้มันหลุดแล้ว
แล้วดูมะกอกต้นนี้นะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไรลูกกลมบ้องเลยนะ พันธุ์อะไรก็ขายได้หมดค่ะ เมื่อสักครู่เพิ่งทานส้มตำกันมานะคะ ส้มตำปลาร้าพนัส
เอ้ยยังไม่ถึง
เท่าไหร่ละคะ
ใส่ไปยังไม่ถึงเนี่ยมันยังไม่ถึง15เนี่ย ใครบอก
ใส่ไปให้มันเกิน
ช่างมันไปถึงนู่นแล้ว
ยายแดงใส่ให้มันเกิน
ลืมแล้วดูผิด เถียงกันเองนะเธอ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ตามเป้า
ปล่อยดิปล่อยดิ เอ้าปล่อยตั้งนานแล้ว
<laughs> สองคนก็ทะเลาะกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง <laughs> มันไม่ลงตัว
เราดูผิดเกินหน่อย
โอ้ยเกินนิดเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกคุณยายแดง
2 โล เออ 15 17 16 17 โล
ฮะ ฮะ
ได้17 โล
17 โลนะคะ โอ้ยวันนี้คุณยายแดงจะได้กี่บาทเนาะเนาะฮะ
คนซื้อซื้อไม่แพงนะ
อ๋อซื้อไม่แพงไม่เป็นไรค่ะของแค่มันมาขึ้นในที่ของเรานะคุณแม่ปลูกแล้วก็ธรรมชาติดูแล ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไร
ซื้อไม่แพง
ได้เท่าไหร่ก็รับหมดค่ะ หาอีกอะคะแม่
อีก 3 โลไม่ให้ได้20 โล
ฮะนั่นนั่นนั่น
เอามาสิก็อีกแค่ มันเพิ่ง17ได้ไหม
นั่นนั่นนั่นเนี่ยวิสัยแม่ค้าต้องให้ขายของได้เพิ่ม <laughs> ยังมีอยู่นะ
ไม่มันยังมีอยู่
จะสอยอีก3 โลนะคะ
ที่จะได้รู้ว่าหมดแล้วต้นนี้
คราวนี้เอาแบบว่าหมดไปเลยนะคะ แม่ลูกนั้นลูกใหญ่อ๋อน่ะใช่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 
เพราะเรากินลูกเล็กได้
ใช่ <laughs> เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเป็นโลแล้ว
ลูกสวยๆลูกใหญ่ๆนี่ขายหมดนะคะ ส่วนเราเจ้าของบ้านกินลูกเล็กได้คุณแม่ว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยว ยายแมวหนีแกแล้ว
หลบหลบอย่าเกะกะ <laughs>
เหนื่อยแล้วนะ
อย่าเกะกะฉันสอยเหนื่อย
เดี๋ยวช่างก่อน
นั่นแม่ลูกบนก็ใหญ่
ลูกนั้นเอาไว้ก่อน
มีเอาไว้อีกนะโอ้ยโอ้โหแจ๋วแจ๋วเอาแล้วตะกี้มันหล่นลงมาได้ไงเนาะ
มันหลุดไง
อีกลูกหนึ่งแม่เนาะน่าจะได้3 โล
อ๋อเดี๋ยว ก่อน อ๋อ
พอแล้วเหรอ
ไปก็หยวนเดี๋ยวถ้าไม่ถึงแล้วทุกค่อยว่าลูกเล็กมี
โอเคโอเคมีแบบนี้ด้วยนะ
เย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หลุดแล้วแก
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องทำใหม่ละ เดี๋ยวถ้าไม่มีสอยละเดี๋ยวทำใหม่ไป
ตอนมะกอลงไปอยู่ในตะข่ายนี่ลงไปได้นะแต่เวลาเอาออกหาทางออกไม่เจอนะคะ
มันหลุดเนาะ
เออเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้ามันไม่พอแล้วค่อยสอยใหม่นะคะอ่ะ ได้ตังค์อีกแล้วเมื่อวานได้กี่บาทคะแม่
หวานได้หลาย
120
ร้อยกว่าบาท 2 โลฝานิด
ใช่ไหม เอามาอีกคุณแม่ไม่ถึง
ๆลูกเด็ก
เอาลูกเล็กทำไมไม่เอาลูกใหญ่ให้เขาคุณยายแดง
เก็บไปให้หมด
ให้
แดงบอกเอาไว้มั่งนะเราบอกไว้
ให้หมดเป็นต้นๆเนาะ
ปนกัน
แต่หนูจะบอกว่าลูกเล็กอะมะละกอมันขายง่าย
แต่นี่มันไปเข้าไปซอยไง
อ๋อ
ซอยเอ้า ยังเต็มเลย
<laughs>
ร้อยอ่ะ มาอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เกินหน่อยหน่อย
ไม่เป็นไรหยวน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 สรุปว่าวันนี้ได้กี่โลคะ20
40
โลเนาะ
โล160
สบายไปได้กี่บาทคะ
160
106
โอ้โหดีใจหน่อยค่ะดีใจคุณยายแดง <laughs> อันนี้ฉากสำคัญนะคะ ถามว่า
จับ
ช่วยยกไหมบอกไม่ต้องนะคะแข็งแรงมากเลย
มันจะวางยังไง เดี๋ยวเจ๊แดงลองที่เอาตรงนี้ลงดิ
อ่ะช่วยกันทำมาหากินนะ
นอนจะเอานอนใช่ป่ะเอานอนก็ดีดีเออไม่ต้องกลัวหล่น
เออนอนนี่ก็ได้เดี๋ยวจะเอาแฟงค้าง
อ๋อเดี๋ยวเอาแฟง
ยังมีถุงแฟงอีกนะคะ
เออ
มัดอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาแฟงขึ้นอีก
แม่
ไม่มัดต้องมัดพร้อมกัน
ทีนะ เอาพร้อมกันใช่ไหมเอาเชือกมัดปาก
ใช่
<laughs> เอาเอาเอา
นู่นเอาเชือกแดงมัด
เอาเอา
มันต้องพร้อมกันอ่ะแล้วทีนี้ไปไหนซื้อของมาแล้วนะเนี่ยแวะไม่ได้แล้ว
เอากันหล่น เออ
ยาวยาวไปบ้านเลยนะ
ยาวเลย
ใช่ทุกของหนักและขี่รถ
เราไปจอดมัดไม่ได้หรอกที่ตลาดร้านนี้เดี๋ยวล้ม
เออ โอเคเออ
ต้องระวังด้วยนะขี่รถอ่ะ
ใช่
ช้าช้าๆอย่า
อืม
แล้วตอนนี้มันลื่นอยู่นะเนี่ยถนนเนี่ย
ฝนตกให้ระวังเวลาใกล้รถอะระวังไว้ก่อนไอ้ไม่มีรถอะล้มมันไม่เท่าไหร่ถ้ามีรถไม่ได้มันจะ
ลื่นแปดลื่นแปด ช่วยกันทำมาหากินค่ะ
วางลงลอง
ได้ เออ
จะเห็นใจนะ เดี๋ยวลองตรงนี้สิทีนึง ถ่ายไหม เออ
ได้เข้าลองนี้เลย
เราค้าขายกันเองในหมู่บ้านนี่แหละเงินทองไม่ให้รั่วไหล
ไหลไหลเธอทำไมไม่มีอ่ะ
ฉันไม่ได้เอาแฟนเหมือนเธอดิ
<laughs>